ก็คือในปี 2025 เนี่ยหนึ่งคือผู้สมัครเยอะขึ้น คู่แข่งเยอะขึ้น ก่อนหน้านี้คือแบบยื่น100เคสอาจจะผ่านสักแบบ 99 เคส ตอนนี้ไม่ละ สวัสดีค่ะ เอมี่จาก Immigration นะคะ เป็น Register Migration Agent ค่ะ วันนี้จะกลับมาพูดถึงเรื่องวีซ่า 482 กันอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะไม่พูดถึงว่าจะสมัครวีซ่ายังไง จะต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง แต่ว่าจะพูดถึงเรื่องสถิติหรือว่า Data ข้อมูลของวีซ่าประเภทนี้นะคะ เพราะว่าทาง Immigration เนี่ยให้ข้อมูลมาบนเว็บไซต์แล้วก็เลยว่าข้อมูลนี้มันน่าสนใจดีเนาะ ก็เลยสรุปแล้วก็รวบรวมมาให้ฟังกันนะคะ เพราะว่าข้อมูลนี้มันเป็นการรวบรวมมาตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือเดือนกรกฎาคมปี 2024 จนถึงเดือนมีนาคม 2025 นะคะ ข้อ 1 คือจำนวนผู้สมัครของปี 2025 เนี่ยเยอะขึ้นมากๆนะคะ เพราะว่าทั้งปี 2024 เนี่ยมีผู้สมัครประมาณ 64,000 คน แต่ว่าปีนี้แค่ผ่านมาแล้ว 9 เดือนเนี่ยผู้สมัครก็ประมาณ 64,000 คนไปแล้วยังขาดไปอีก 3 เดือนเนาะ ฉะนั้นคิดว่าปีนี้คงทะลุถึง 70,000 แน่ๆนะคะ สาเหตุที่คนสมัครเยอะขึ้นเนี่ยน่าจะมาจากประสบการณ์ทำงานของผู้สมัครอะค่ะ จากเดิมเนี่ยผู้สมัครจะต้องมีประสบการณ์ทำงานไม่ต่ำกว่า 2 ปีถูกไหมคะ แต่ว่าหลังจากธันวาคมเมื่อปีก่อนเนี่ยเขาลดลงมาเหลือแค่ปีเดียวทำให้ผู้สมัครหลายๆคนเนี่ย eligible หรือว่าเก็บประสบการณ์แป๊บหนึ่งก็สามารถที่จะสมัครได้ทำให้จำนวนผู้สมัครเนี่ยก็เยอะขึ้นมากๆเลยนะคะ มันก็เลยทำให้ระยะเวลารอวีซ่าเนี่ยนานขึ้นมากด้วย ทาง Immigration เนี่ยเขาประกาศในช่วงเดือนเมษายนปี 2025 เนี่ยว่ามีใบสมัครค้างอยู่ของวีซ่า 482 เนี่ยประมาณ 50,000 application ฉะนั้นเราไม่ต้องแปลกใจเลยว่า เอ๊ะ หนูยื่นไปตั้งแต่สิงหาปีที่แล้ว หรือว่ายื่นไปตั้งแต่พฤษภากรกฎาปีที่แล้วทำไมยังไม่ grant เพราะว่ามันมีอยู่ 50,000 application นะเขาก็ต้องค่อยๆทยอยที่จะอนุมัติวีซ่าไปนะคะ สาขาอาชีพที่คนสมัครสปอนเซอร์มากที่สุด อันนี้น่าสนใจมากเลยอะค่ะ เพราะว่าสำหรับปี 2025 ที่คนสมัครมากที่สุดก็คือเป็น accommodation แล้วก็ food services นะคะ ก็เป็นอาชีพทางด้านบริการ คาเฟ่ในรีสอร์ทหรือว่าในโรงแรมนะคะ ส่วนใหญ่อาชีพที่ถูกเลือก nominate ก็จะเป็นพวก cook chef restaurant manager หรือว่าเป็น hotel manager ต่างๆนะคะ ซึ่งต่างจากปีที่แล้วในปี 2024 เนี่ยอาชีพ top occupation ที่ถูก nominate หรือว่าถูกสมัครเนี่ยค่ะจะเป็นทางด้าน healthcare and social assistant นะคะ ซึ่งปีนี้ hospitality เนี่ยมาแรงมากจริงๆเลยอะค่ะ ส่วน fact ต่อไปเนี่ยค่ะก็จะเป็น accommodation and food services เนี่ยค่ะผู้สมัครเนี่ยมีทั้งหมดมากกว่า 12,850 คนนะคะ อาชีพที่ top hit ก็คือเป็น 1 คือเชฟ 2 ก็คือคาเฟ่หรือว่า restaurant manager นะคะ ลูกค้าพี่ส่วนใหญ่นะ 80% ก็เป็นเชฟหรือว่าเป็น restaurant manager ในปีที่แล้ว ตอนนี้ restaurant manager หลุดออกไปแล้วเนี่ยก็เป็น cook กับเชฟที่จะเป็นหลัก หรือว่าจะเป็นแบบ manager ทางด้านสาขาอื่นๆ หรือว่า venue manager บ้าง hotel manager บ้างนะคะ แต่ว่ายังไงปีนี้ก็คือ hospitality เนี่ยมาแรงทำให้มีข่าวลือว่า immigration เนี่ยเขาพยายามที่จะลดจำนวนในสาขาอาชีพนี้ดูช่วงนี้ถึงถูกปฏิเสธวีซ่ากันเยอะมากขึ้นด้วยนะคะ ยังไงก็ต้องดูว่าแอปพลิเคชันเราถ้าเสี่ยงก็ยังไม่ไปไหมหรือว่าจะเตรียมเอกสารยังไงให้แบบเสี่ยงน้อยลงได้บ้างดีอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนรัฐที่มีผู้สมัครวีซ่า 482 มากที่สุด อันดับ 1 คือ New South Wales อันนี้แน่นอนอยู่แล้วเนาะ อันดับ 2 คือ Victoria อันดับที่3เนี่ยอันนี้แปลกใจเพราะว่าอันดับที่3เนี่ยคือ Western Australia Western Australia เนี่ยมีผู้สมัครวีซ่า 482 มากเป็นอันดับ 3 ของประเทศนะคะ ซึ่งตอนแรกพี่คิดว่าจะเป็น Queensland แต่ว่า Queensland เนี่ยมาเป็นอันดับ4เนาะ ส่วนรัฐที่ผู้สมัครน้อยที่สุดก็จะเป็น Tasmania อันนี้ก็ไม่น่าแปลกใจเพราะว่าเป็นรัฐเล็กๆอยู่แล้ว ผู้คนอาจจะไม่เยอะนายจ้างอาจจะไม่เยอะด้วยนะคะ ผู้สมัครที่มาจากประเทศไหนที่ได้สปอนเซอร์ 482 มากที่สุด อันดับ 1 ก็คืออินเดีย อันดับที่ 2 ก็จะเป็นฟิลิปปินส์แล้วก็ UK เนปาลแล้วก็ไอร์แลนด์ 5 ประเทศหลักๆกันนะคะ ประเทศไทยยังไม่ได้ติด top 10 เนาะแต่ว่าหลังๆผู้สมัครจากประเทศไทยก็มีเยอะขึ้นมากจริงๆนะคะสาขาที่รายได้เฉลี่ยของวีซ่า 482 สูงที่สุดเนี่ยก็จะเป็นสาขา IT อันนี้มาอันดับหนึ่งเลย แล้วก็จะเป็นพวก mining อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าพวกเหมืองเนี่ยเขามีทุนเนาะสามารถที่จะจ้างค่าตัวได้สูงนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นพวก financial services อะไรเงี้ยพวกดูแลการเงินสถาบันการเงินต่างๆ เหล่านี้เนี่ยค่าแรงค่าตอบแทนค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะคะ ก็คือในปี 2025 เนี่ยหนึ่งคือผู้สมัครเยอะขึ้น คู่แข่งเยอะขึ้น ก่อนหน้านี้คือแบบยื่น100เคสอาจจะผ่านสักแบบ 99 เคส ตอนนี้ไม่ละเขาก็ต้องดูว่าเราเตรียมเอกสารได้ดีไหม หรือว่าเรามีเอกสาร claiming backup evidence ต่างๆเนี่ยครบถ้วนหรือเปล่านะคะ ยังไงก็เป็นข้อมูลสั้นๆของสำหรับวีซ่า 482 ที่น่าสนใจนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ฝากติดตามเพจใน Facebook ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ